เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota AE 111 ครับ Toyota 21 กับราคาเบาๆ 24,500 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีนะครับ บอดี้ดีไม่มีชนหนัก สีสันก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้าง ตามอายุครับตามราคา คุ้มๆครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน หลังคาไม่ผุ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีตุลา68นะครับ ภาษีเพิ่งขาดครับก็ต่อได้ปกติครับ ที่ไหนตอนไหนก็ได้ ภายในยังโอเคสมบูรณ์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าเดิม เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาด สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ คันนี้อยู่สระบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ